สวัสดีค่ะสำหรับการรอคอยที่แสนยาวนานนะคะ <laughs> ใครสนใจที่จะทำขนมดอกจอกนะคะแม่บ้านบอกเลยว่าวันนี้แม่บ้านบอกหมดเลยค่ะไม่มีการกักเลยค่ะ <laughs> ใครๆก็มีอดีตเนาะแม่บ้านก็มีอดีตเหมือนกันค่ะก็คือแม่ค้าขายขนมดอกจอกนั่นเองเอาละพูดเยอะไปแล้วนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยไปเลยค่ะสัดส่วนเหมือนเดิมเลยนะคะเดี๋ยวแม่บ้านก็จะขึ้นให้ตรงที่หัวข้อโพสต์เลยค่ะนี่ก็คือหน้าตาของส่วนผสมทั้งหลายนะเอาละค่ะเราไปดูขั้นตอนการทำเลยนะคะเดี๋ยวสัดส่วนให้ทุกคนไปอ่านตรงหัวข้อโพสต์นะคะคนเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เตรียมกระมังใบใหญ่ไว้หน่อยเนาะจะได้คนส่วนผสมได้ง่ายหน่อยอันดับแรกแม่บ้านก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์เลยค่ะเป็นจำนวน200 กรัมนะคะแล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ150 กรัมค่ะต่อด้วยแป้งมันอีก50 กรัมค่ะเกลือ1ช้อนชานะคะแล้วก็มีปูนแดงค่ะปูนที่กินหมากเลยค่ะไม่ต้องไปละลายน้ำนะคะให้ใส่ไปทั้งก้อนเลยค่ะสักประมาณ2-3 หยิบมือก็พอนะคะอย่าใส่เยอะนะคะจากนั้นก็ให้ตอกไข่เราจะใช้ไข่เป็ดนะคะนำนะคะสำหรับขนมดอกจอกไข่เป็ดจะดีที่สุดเลยค่ะถ้าใครไม่มีไข่เป็ดก็เอาไข่ไก่นั่นแหละค่ะเนาะแต่ว่ารสชาตินะคะกลิ่นและสีก็จะไม่ได้เหมือนไข่เป็ดนะคะบอกเลยว่าไข่เป็ดดีกว่าเยอะเลยค่ะแต่ก่อนที่จะตอกไข่เป็ดนะคะให้ทุกคนนำปูนแดงนะคะมาขยี้มาบี้ให้เข้ากับแป้งซะก่อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยค่ะในส่วนของน้ำตาลทรายนะคะแม่บ้านก็ให้เริ่มต้นที่100
บ้านแนะ
กรัมนะคะใครชอบหวานมากก็เติมเลยค่ะตามที่ชอบเลยค่ะขยี้บี้อย่างนี้นะคะให้เข้ากันเมื่อใส่ไข่เป็ดลงไปก็ให้ขยี้บี้อย่างนี้แหละค่ะจากนั้นก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำกะทิลงไปนะคะคนอย่างนี้จนกว่าเขาจะเข้ากันนะคะเติมอย่างนี้เลยค่ะไม่ต้องรีบนะคะสูตรนี้ไม่ต้องรีบค่ะรับรองว่าอร่อยค่ะในส่วนของแม่บ้านก็จะใช้กะทิกระป๋องนะคะซึ่งกะทิกระป๋องของแบรนด์อร่อยดีนะคะจะเข้มข้นมากๆดังนั้นนะคะให้ทุกคนสังเกตเอาเนาะถ้าข้นมากก็ให้เติมน้ำนะคะและใครใช้กะทิสดที่คั้นนะคะก็ไม่ต้องเติมน้ำนะคะแม่บ้านว่ามันก็พอดีแล้วค่ะ ต้องขออภัยในการอธิบายนะคะอยากให้มันละเอียดนะคะเนาะ <laughs> อย่ารำคาญเนาะรับรองว่าจะออกมาดีที่สุดเลยค่ะหลังจากนั้นก็ใช้ตะกร้อช่วยในการตะล่อมเลยค่ะจะได้ไม่เมื่อยมือเนาะนะคะแป้งมันก็จะเป็นเม็ดนะถ้าสังเกตนะคะถ้าเราเติมน้ำให้พอดีนะคะแป้งมันก็จะละลายนะคะ นี่นะคะ ให้ดูนะ ดูภาพประกอบอย่างนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะของการผสมแป้งค่อนข้างจะสำคัญนะคะ
ในส่วน
จึงต้องละเอียดอ่อนหน่อยนะคะ ไม่งั้นขนมของเราออกมาก็จะไม่ดีนะคะในส่วนของแม่บ้าน
นะคะ
แม่บ้านจะทำเยอะกว่าที่แม่บ้านบอกนะคะ เพราะว่าแม่บ้านต้องการที่จะไปแจกเพื่อนบ้านและญาติๆค่ะ ให้ทุกคนสังเกตที่ปลายหัวตะกร้อนะคะ ถ้าแป้งเกาะออกมาลักษณะนี้เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะคะ
จากนั้นค่ะ
เราก็จะมากรองแป้งนะคะ ในส่วนที่เป็นปูนนะคะ หรือส่วนที่เป็นแป้งมันก็จะนอนก้นอยู่นะคะ จะเป็นเมล็ดเล็กๆนะคะ จำเป็นต้องกรองค่ะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับส่วนผสมของแป้งนะคะ แม่บ้านก็จะพักไว้ในตู้เย็นนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ ที่แม่บ้านได้มาจากประสบการณ์เลยค่ะ นั่นก็คือการพักแป้งนั่นเองค่ะ ถ้าเราพักแป้งไว้ในตู้เย็นเป็นจำนวนเวลาสัก1คืนนะคะ แล้วเช้าขึ้นมาหรือตอนไหนก็ได้ที่ทุกคนสะดวกที่จะทอดก็ให้ทอดได้เลยค่ะ แป้งของทุกคนก็จะออกมานะคะ นุ่มก็จริง แต่จะกรอบอร่อยมากๆละมุนลิ้นเลยค่ะ จะไม่แข็งกระด้างค่ะ
ถ้าใคร
รีบนะคะ ไม่อยากรอนะคะ ก็ให้พักแป้งสักประมาณ1ชั่วโมงนะ เอาไว้ในตู้เย็นค่ะ แล้วค่อยเอาออกมาทอดนะคะ อย่างนั้นก็จะดีกว่าที่เราจะนำมาทอดเลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนี้แม่บ้านก็จะตั้งไฟแล้วค่ะนะ ให้เอาแม่พิมพ์ของขนมดอกจอกนะคะ แช่ลงไปในน้ำมันที่กำลังตั้งกระทะเลยค่ะร้อนมากนะคะ
ไฟอย่า
ทุกคนให้ใช้ไฟกลางในการทอดเลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อแม่พิมพ์ของเราร้อนดีแล้วนะคะ ก็ให้ เตรียมตัวที่จะมาจุ่มแป้งนะคะ แต่ว่าจะต้องเอาแป้งของเรานะคะ โรยงาดำงาขาวลงไปก่อนเนาะ อย่างนี้เลยค่ะ ตามที่แม่บ้านแสดงให้ดูเลยค่ะ หลังจากนั้นก็แม่พิมพ์ที่กำลังร้อนๆนะคะ จุ่มลงไปใน แป้งของเราได้เลยค่ะ แต่แม่บ้านจะบอกเคล็ดนิดนึงนะคะว่าหลังจากที่เราแช่ตู้เย็นนะคะ แป้งของเขาก็จะฟูตัวขึ้นหน่อยนึงนะคะ ให้ทุกคนหยดน้ำลงไปในโถแป้งแล้วก็ คนๆหน่อยนะคะ อย่าให้เขาข้นเกินไปเดี๋ยวแป้งมันจะหนา แล้วเวลาที่ทานมันจะแข็งแล้วก็รสสัมผัสมันจะไม่อร่อยค่ะ เอาละค่ะ เคล็ดลับในการจุ่มแป้งนะคะ ทุกคน ในเวลาที่เราเอาแม่พิมพ์ขนมดอกจอกที่ร้อนๆนะคะ จุ่มลงไปในแป้งนะคะ ก็อย่าให้มิด อย่าให้จมนะคะ เพราะเวลาที่เรานำมาทอดนะคะ มันจะสะบัดไม่ออกค่ะทุกคน <laughs> ปัญหานี้แม่บ้านเจอค่ะ รับรองได้ว่ามือใหม่เจอทุกคนค่ะ <laughs> นะ ให้เตรียมกระดาษทิชชู่อย่างนี้นะคะ วางไว้ในจานนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเอาขึ้นจากกระทะร้อนๆนะคะ ให้นำมาสะเด็ดบนกระดาษทิชชู่ก่อน แล้วถึงจะจุ่มแป้งลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ให้ดูภาพประกอบเนาะ แม่บ้านจะอธิบายอย่างละเอียดเลยค่ะนะ เพื่อจะได้ทำออกมาแล้วไม่มีอุปสรรคเนาะ เมื่อเราเอาแม่พิมพ์ขนมดอกจอกนะคะ ไปจุ่มแป้งแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็เอามา จุ่มลงไปในน้ำมันร้อนๆนะคะก็ให้วางได้เลยค่ะไม่ต้องไปจับเนาะสักอึดใจเดียวค่ะแล้วก็นำมาเขย่าเขย่าออกนะคะแป้งก็จะหลุดออกจากแม่พิมพ์จากนั้นก็ให้ทุกคนพลิกอย่างนี้นะคะพลิกหน้าพลิกหลังไปจนกว่าจะสุกนะคะ เอาทำตามที่แม่บ้านแสดงให้ดูเลยค่ะทุกคนจะสังเกตนะว่าเนี่ยมันจะเห็นไหมว่ามันมีสีขาวๆอยู่ด้านในอย่าพึ่งนะคะถ้าทุกคนตักมาทั้งๆที่ยังขาวอยู่ด้านในขนมดอกจอกก็จะออกมาแบบไม่สวยงามค่ะมันยังไงล่ะทุกคนสีมันไม่สม่ำเสมอเหมือนคนเป็นยังไงกระด่างกระดำ
นี่นะคะเดี๋ยวทำละลายสักรอบเนาะ
<laughs> ยังไงก็ไม่รู้ค่ะไม่สวยนะคะ
เดี๋ยวมาลอง
นะอย่างนี้เลยทำตามที่แม่บ้านทำให้ดูนะเดี๋ยวจะทอดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งนะมันก็ ความร้อนแล้วมันร้อนไปก็ไม่ดีนะคะ
ตอนนี้ก็ให้ดูภาพไปก่อนเลยค่ะ
โอเค ก็จุ่มเลย จุ่มตั้งไว้เลยนะคะ แต่ไฟอย่าให้ร้อนมากนะคะ ของแม่บ้านร้อนเกินไปไม่ดี นะคะแล้วก็อันนี้ก็ตั้งเอาไว้เลย
ให้นำแม่พิมพ์แช่น้ำมันร้อนๆอย่างนั้นนะคะถ้าว่าแม่พิมพ์ของเราไม่ร้อนนะคะเวลาที่เราจุ่มลงไปในแป้งแป้งก็จะไม่เกาะนะทุกคน
ร้อนขนาดนี้ก็ ได้เลยนะคะเนี่ยโอเคละ
นะคะต้องให้ร้อนสักอึดใจหนึ่งนะคะ
คนก็ได้แล้ว
ทำตามที่แม่บ้านบอกเลยค่ะ
โอเคค่ะ ปุ๊บ ครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาพลิกนะคะพลิกอันนี้ก่อน โอเคก็มาเอาตัวนี้ออก ก็ประมาณนี้นะคะทำสลับกัน พื้นที่เล็กๆเนาะไม่ได้ใช้กระทะใบใหญ่ก็ อันเดียวก็พอแล้วค่ะเนาะพิมพ์อันเดียวพอ <coughs> แม่บ้านว่าจะใช้2อันแต่ว่าพื้นที่มันเล็กแต่ก่อนใช้3นะคะตอนที่ทำขายนะ ค่ะมาดูหน่อยนะถ้าว่าด้านในมันยังขาวอยู่ใช้ไม่ได้เนาะต้องให้ด้านในมันเหลืองเท่ากันหมดเลยค่ะมันถึงจะออกมาสวยงาม ก็มาพลิกอันนี้ก่อน แม่บ้านก็ไม่ได้ทำมา 7-8 ปีแล้วจ้ะ <laughs> มันก็ลืม โอเคแล้วค่ะอันนี้ก็เอาขึ้นได้เลยเนาะ หาตะเกียบสักอันเนาะสะบัดหน่อยแล้วก็มาตั้งบนถ้วยนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เลย เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ไม่ต้องรีบนะ ไฟไม่ต้องแรงมาก ขั้นตอนนี้แหละค่ะ เราจะรู้ว่าแป้งของเราหนาหรือบางเนาะ จากการเทสที่เราทอดนะคะ ถ้าแป้งมันหนา ก็ให้เติมน้ำได้เลยค่ะ นี่นะคะ สะบัด ใส่ลงไปในนี้ได้เลย มาดูอันนี้ซิใช้ได้หรือยัง อันนี้ก็โอเค ถ้าไม่รีบก็ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบ นะ มาดูอันนี้สิเนี่ย เมื่อกี้อันนี้มันไหม้เนาะ มันร้อนไป อันนี้โอเคแล้ว ตั้งไว้แป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะชิมเนาะ ถ้ามันบางเดี๋ยวจะได้เติมน้ำหน่อยหนึ่ง หอมกะทิสุดๆไปเลย นี่นะคะ ถ้าใช้ไข่เป็ดมันก็จะอร่อย โอเค โอเคเนาะ เดี๋ยวทำวนๆไปเลย เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูอีกสักหนึ่งรอบเนาะ นี่นะคะ สะบัดน้ำมันหน่อยนะคะ แล้วก็มีหากระดาษมาวางเนาะ แล้วก็จุ่มลงไป มันจะดังเสียงจะดังเนาะ กำลังร้อนพอดี อย่าให้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะแกะออกยาก สงสัยแม่บ้าน จุ่มพลาดไปหน่อยนึงละ นี่นะคะ ประมาณนี้ ตั้งไว้ก่อนสักอึดใจหนึ่งนะ มาเช็คดู ส่วนอันนี้นะคะ ให้ทุกคนดูด้านในเนาะ นี่ค่ะ ถ้าด้านในนะคะ ยังขาวอยู่อย่างนี้นะ ต้องรออีกหน่อยเนาะ มันไม่สวยค่ะ ไม่น่าทาน เอาละค่ะ ส่วนอันนี้ก็เอาออกได้แล้ว นี่นะคะ เห็นไหมเนี่ย แม่บ้านจุ่ม ยังไงล่ะ จุ่มเกินไปนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะ อย่างที่บอกเลยนะคะว่าต้องให้มัน ไม่เลยเนาะ ไม่เลยขอบนะคะ ไม่งั้นมันจะแกะออกยากแบบเมื่อกี้เนาะ นะคะ เนี่ย อันนี้แหละค่ะ เนี่ย มันจะบานออกไม่สวย แต่ก็ได้อยู่เนาะ ก็ต้องระวังเวลาที่เราจุ่มนะคะ เอาใหม่เนาะ เพราะว่าลำบากนะคะ ถ่ายไปด้วย <laughs> ถ่ายไปด้วย แล้วก็ทำไปด้วย โอเค อ่ะ เอาอีกรอบหนึ่งเนาะ อุปกรณ์ไม่ค่อยสะดวก ไม่เหมือนอยู่ที่เยอรมันเนาะ จะยากหน่อยนึง นี่ โอเค แล้วก็ขึ้นเลย แล้วก็ ตั้งลงไปเลยนะคะ ความร้อนก็กำลังพอดีเลยนะคะ ไฟขนาดนี้กำลังพอดีเลย เดี๋ยวให้ดูเปลวไฟ ก็ประมาณนี้นะ ถือว่าโอเคเลย สวยเลย เอาละค่ะ
เอาละค่ะ หวังว่าทุกคนก็จะเข้าใจนะ แม่บ้านทั้งอธิบายทั้งแสดงให้ดูแล้วค่ะ ความจริงมันก็เหมือนดูจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะคะ กลเม็ดเคล็ดลับนะคะ มันเยอะแยะมากมายสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ก็ได้เอาประสบการณ์มาบอกนะคะ ส่วนคนที่ทำตามนะคะ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกทำตามที่แม่บ้านบอกเลยค่ะ แม่บ้านน่ะทำเป็นอาชีพมาแล้วค่ะนะคะ นี่ไงเห็นไหมออกมาสวยงามมากๆเลย สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องมีก็ตามที่เห็นนะคะ บางครั้งแม่บ้านก็อธิบายละเอียดเยอะเกินไปก็ไม่ได้ค่ะ มันก็ลืมนะคะ สำหรับมือใหม่ก็ให้ทำบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะชำนาญเองค่ะ เอาละค่ะ เราไปชิมกันเลยนะคะ นี่ไงออกมาคือ ละมุนเลยค่ะ นี่ก็คือเหตุผลที่ต้องใช้ไข่เป็ดค่ะ สีก็จะออกมาสวยมากๆเลย ความกรอบบอกเลยนะคะ ไม่เป็นรองใครค่ะนะ แพ็กเก็บใส่ถุงที่แม่บ้านนำเสนอในช่วงแรกนะคะ ก็จะอยู่ได้เป็นสัปดาห์เลยค่ะทุกคน อร่อยกรอบเหมือนเมื่อ 8 ปีที่แล้วเลยค่ะ เหมือนที่แม่บ้านทำเลย คือดีใจที่สุดเลย อร่อยอร่อยกรอบกรอบหวานกำลังดีเลยค่ะนะคะ ใครชอบหวานน้อยหวานมาก ชอบเค็มแค่ไหน ก็ตามสบายเลยค่ะ เอาละแม่บ้านต้องจบคลิปแล้วนะคะ ที่รับชมค่ะ